ไม่มีตัวตน มีแต่สิ่งเกิดดับ สุขเกิดดับ ทุกข์เกิดดับ พอใจเกิดดับ ไม่พอใจเกิดดับ ยินดีเกิดดับ ไม่ยินดีเกิดดับ นะครับ สิ่งเกิดดับนี่มีสมาธิเกิดดับ มีสติก็เกิดดับ มีศรัทธาก็เกิดดับ มีปัญญาก็เกิดดับ มีตัณหาก็เกิดดับ นะครับ มีทุกข์ก็เกิดดับ มีมรรคก็เกิดดับ ทุกอย่างเกิดดับหมดนะครับ เขาเรียกว่าไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนเกิดดับนะครับ ไม่มีตัวตนเกิดดับ แต่มีสิ่งเกิดดับอยู่ มีสังขารเกิดดับ มีธรรมเกิดดับนะครับ สิ่งเกิดดับนั้นไม่มีตัวตนนะครับ ไม่มีตัวตนเกิดดับ เพราะว่าสิ่งเกิดดับมันมีอยู่ แต่ว่าไม่มีตัวตนนะครับ ฉะนั้นก็เลย เมื่อรู้แจ้งนะครับ รู้ความจริงเหล่านี้ ทำให้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องวิตก เพราะอย่างไรสิ่งที่มันมีมันก็เกิดดับ แต่มันไม่มีตัวตน สิ่งเกิดดับมีอยู่กายเกิดดับ เวทนาเกิดดับนะครับ กายก็มีตัวตน เวทนาก็ไม่มีตัวตน จิตเกิดดับ จิตก็ไม่มีตัวตน ธรรมเกิดดับ ธรรมก็ไม่มีตัวตน หรือว่าธาตุเกิดดับก็ไม่มีตัวตน ขันธ์อายตนะเกิดดับไม่มีตัวตน สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิด สิ่งใดสิ่งหนึ่งดับ สิ่งนั้นไม่มีตัวตนนะครับ สิ่งที่ไม่มีตัวตนนี่ก็ต้องปล่อยวาง รู้ตามความเป็นจริง ไม่ไปยึดหรือว่าไม่ไปทุกข์กับสิ่งที่มันเกิดดับ จะเป็นกายเวทนาจิตธรรม จะเป็นโลกธรรมนะครับ ลาภเกิดดับ ยศเกิดดับ สรรเสริญเกิดดับ ทุกข์เกิดดับ สุขเกิดดับ ความเจริญเกิดดับ ความเสื่อมเกิดดับ ความดี ความคุณ โทษ ประโยชน์ ไม่ใช่ประโยชน์ สาระ ไม่ใช่สาระ สิ่งเกิดดับหมดนะ สิ่งเกิดดับ ไม่ใช่ตัวตนนะ ไม่มีตัวตน มันมีชั่วคราว มีชั่วครั้ง ชั่วขณะ กามเกิดดับ ไม่มีตัวตน พยาบาทเกิดดับ ไม่มีตัวตน วิหิงสาเกิดดับ ไม่มีตัวตน เนกขัมมะก็เกิดดับ ไม่มีตัวตน เมตตาเกิดดับ ไม่มีตัวตน กรุณาเกิดดับ ไม่มีตัวตน อะไรอะไรก็ไม่มีตัวตนนะครับ สิ่งเกิดดับมันมีอยู่แต่ไม่มีตัวตน เกิดดับไม่มีตัวตน สรรพสิ่งเกิดดับแต่ไม่มีตัวตนถาวรเที่ยงแท้หรือว่ามั่นคงนะครับ ฉะนั้นการที่เรารู้เราเห็นเราเข้าใจอย่างเนี้ยทำให้ปล่อยวางนะครับ ปล่อยวางทุกข์ที่มันเกิดมันดับนะครับ ก็พ้นทุกข์ได้เพราะมีความไม่มีตัวตน ถ้ามีตัวตนมีความเห็นผิด มีทิฏฐิความเห็นผิด มีสัญญาวิปลาสว่ามีตัวตนเนี่ย สิ่งเกิดคือทุกข์เกิด สิ่งดับคือทุกข์ดับ ก็จะมีผู้ทุกข์นะ ผู้ทุกข์ผู้เป็นทุกข์ที่ถูกไล่รัดเสียดแทงและเผาลนเร่าร้อนด้วยเรื่อง สาทานศีลภาวนาด้วยเรื่องมรรคผลนิพพานด้วยเรื่องโลกธรรมดับทุกเรื่องแหละ มันเกิดมันดับ นะครับไม่ว่าทางเกิดทุกข์ทางดับทุกข์ แต่ถ้าไม่มีตัวตนก็ไม่ทุกข์กับสิ่งเกิดดับ นะครับไม่ทุกข์กับสิ่งเกิดดับมันเกิดก็ช่างมันมันดับก็ช่างมัน เราไปควบคุมไม่ได้นะครับไปวางแผนเตรียมการ ปัจจุบันล่วงหน้าในอดีตไม่ได้ มันผ่านมาแล้วมันเกิดแล้วมันดับแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วมันยังไม่เกิด ซึ่งก็ไม่มีตัวตนนั่นเองมันก็เลยเกิดเกิดดับดับ กระพริบอยู่ตลอดเวลาความเกิดดับกระพริบ ไร้ตัวตน นะครับฉะนั้นเมื่อไม่มีตัวตนในสิ่งเกิดดับ นะครับก็ไม่ต้องไปทุกข์กับสิ่งเกิดดับที่มันเป็นทุกข์เกิดทุกข์ดับ นะครับเพราะไม่มีตัวตนให้เป็นทุกข์ นั้น ก็เลยปล่อยผ่านปล่อยวาง นะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เพราะไม่มีตัวตน ถ้ามีตัวตนสัญญาต่างๆเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ความเห็นต่างๆเป็นเหตุให้เกิดทุกข์หมด เพราะว่ามันมีทุกข์เกิดทุกข์ดับในธาตุในขันธ์ในอายตนะ ทั้งภายในภายนอกอดีตปัจจุบันอนาคต นะตลอดเวลาก็จะทุกข์เป็นระยะระยะ ซึ่งก็ไม่เป็นผลดี ฉะนั้นการที่เรา ไม่มีตัวตนนะครับต้องเจอความเกิดดับ สัมผัสรับรู้ เข้าใจความเกิดดับ ในธาตุในขันธ์ในอายตนะในสมมุติ ต่างๆนะครับจะได้ไม่สะดุ้งไม่หวั่นไหวไม่เศร้าโศกเสียใจไม่เป็นทุกข์ นะครับไม่หวาดหวั่น ไม่ครั่นคร้าม นะครับเจอทุกข์ ก็ รู้ว่ามันทุกข์เกิดทุกข์ดับ นะครับแต่ไม่มีตัวตนที่จะไปเป็นทุกข์ที่จะเกิดทุกข์ตามความทุกข์ที่จะอยู่ตามความทุกข์หรือตายตามความทุกข์ไป เพราะว่าไม่มีตัวตนความเห็นถูกทิฏฐินะความเห็นถูก สัญญาไม่วิปลาสทิฏฐิไม่วิปลาสนะครับก็จะไม่มีทุกข์ ค้าง นะครับ ไม่มีตัวตนในอารมณ์ที่เกิดในความรู้สึกที่เกิดในความคิดความเห็นความรู้ความเข้าใจที่เกิดในการตัดสินใจที่เกิดเนี่ย ซึ่งการ ตอบสนอง สิ่งที่ไม่มีตัวตนกับความทุกข์ก็ไม่เสนอสนองอะไรนะครับไม่ตอบแทนไม่ตอบโต้ นะครับไม่ ไหลไปไม่ไปเผลอเพลินไม่ไปหลงยึด สิ่งเกิดดับนะครับก็ปล่อยผ่านปล่อยวาง เพราะว่าสิ่งเกิดดับนั้น ก็ไม่มีตัวตน นะครับแค่เกิดแค่ดับแค่รู้แค่เห็นแค่เข้าใจแค่นั้นแค่นั้นเลยเกิดและดับตลอดเวลา ซึ่งจะไปห้ามไม่ให้เกิดไม่ให้ดับ ก็ไม่ได้ นะครับหรือว่าไปใช้ให้มันเกิดมันดับไปสั่งให้มันเกิดมันดับ ตาม ต้องการตามใจ ตามอารมณ์ตามความรู้สึกไม่ได้ นะครับก็แค่รู้แค่เห็นแค่ได้ยินแค่ทราบแค่เข้าใจ ครับแค่ไม่มีตัวตน นะครับก็ไม่ต้องเป็นเดือดร้อนเหมือนเราไม่ได้ปิดก็ไม่ต้องเดือดร้อน นะครับเราก็ไม่ต้องเดือดร้อนกับความสุขความทุกข์ที่มันเกิด ความดีความชั่วบุญบาปกุศลอกุศล นะครับเป็นอานิสงส์เป็นวิบากของ กรรมของกิเลสของวิบากก็ไม่ต้อง ของตัวเองและผู้อื่นของสรรพสัตว์ นะครับของใครๆก็ตาม นะครับเราก็แค่ไม่มีตัวตนที่จะไปรองรับการรับรู้ การรับทราบรับฟัง การรับจำคิดรู้ กับกับอารมณ์ความรู้สึกสติสมาธิปัญญาปัญญา นะครับจะมีไม่มีจะเจริญหรือเสื่อมเกิดหรือดับ ก็ไม่มีตัวตนรองรับไว้ก่อนเลย เพราะว่าเมื่อไม่มีตัวตนรองรับความเปลี่ยนแปลงความเกิดดับความ สุขความทุกข์ความยินดียินร้ายหรือไม่ยินดีไม่ยินร้าย ความพอใจไม่พอใจไม่ว่าในคลื่นต่างๆในกระแสในสื่อสังคมต่างๆในโลกต่างๆเนี่ย ก็ไม่มีตัวตนไว้ก่อนจะเป็นจะตายจะลบกันจะฆ่ากัน จะ ชื่นชมยินร้ายยินดีต่อกันก็ ไม่มีตัวตน ใน สิ่งทั้งหลายทั้งปวง นะครับไม่มีตัวตนอะไรจะเกิดรูปธรรมนามธรรม นะครับก็ตามสบายเอาที่สบายใจนะครับไม่มีตัวตนนั่นแหละจึงจะสบายใจที่สุด ไม่ต้องคอย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อเติมนะครับเอา ตามใจตามอารมณ์ตามสึกตามความเชื่อความต้องการตามความหวังความปรารถนาไม่ต้อง นะครับ ไม่มีตัวตน กับทุกสัมผัส การรับรู้รับทราบ การรับฟังการ ดูรู้เห็นการอ่านการเขียน นะครับการถามตอบสนทนา ไม่มีตัวตน อยู่แล้วนะครับไม่มีตัวตนไว้ก่อนปลอดภัยปลอดโปร่งเบาโล่งสบาย เพราะว่าไม่เต็มไปด้วย มิจฉาทิฏฐิหรือว่าไม่เต็มไปด้วยวิปลาส ใครจะวิปลาสใครจะมิจฉาทิฏฐิ ก็ช่างเขา นะครับเพราะว่าเราช่วยไม่ได้ นะครับช่วยตัวเองก่อนนะครับช่วยตัวเอง ไม่มีมิจฉาทิฏฐิไม่มีมิจฉาวิปลาส นะครับไม่มีวิปลาส นั่นแหละเมื่อเราไม่ทุกข์ผู้อื่นก็จะพลอยไม่ทุกข์ไปกับเราเอง ฉะนั้นการที่เราไม่มีตัวตน นะครับไม่มีตัวตน สม่ำเสมอทุกอนู นะครับไม่มีตัวตนทุกขณะ นะครับไม่มีตัวตนไม่ว่าขณะใดขณะหนึ่งช่วงเวลา ใดช่วงเวลาหนึ่งจะดีหรือไม่ดีเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควร จะเป็นโอกาสเป็นจังหวะ นาทีทองนาทีทุกข์อะไรก็แล้วแต่ ไม่มีตัวตน นั่นแหละมันจึงจะ ล้มล้าง นะเลิกลา ลบล้างหรือว่า คลาย ความทุกข์คลายความยึดติดยึดถือยึดมั่น คลายวิปลาส นะคลาย มิจฉา มรรค นะครับ ฉะนั้นเมื่อเราไม่มีตัวตนนั่นแหละ จึงจะ โล่งโปร่งเบาสบาย จึงจะเบา จึงจะว่าง จึงจะสว่าง สงบเย็น นิ่งจิตเฉย ไม่ปรุงแต่งไม่ตอดตอบโต้ ไม่ล้อเล่น ไม่เอาแพ้ชนะ ไม่กลั่นแกล้ง นะไม่ดีไม่ชั่ว ไม่บุญไม่บาป ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่ยินดียินร้าย ไม่หวั่นไหว ไม่เอาแพ้เอาชนะ ไม่เอาคืน ไม่เอาถูกเอาผิด ไม่เอาอะไร นะเพราะว่า รู้แล้วว่ามันไม่มีตัวตน นะครับ ไม่มีความจริงในความเกิดดับ ความจริงคือไม่มีตัวตน นั่นแหละ การยอมรับความจริง การอยู่กับความเป็นจริง การเข้าใจความจริงนะครับ ความจริงไม่มีตัวตนนะครับ